สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะ เรามาพบกันที่บริษัท Tipco ฟู้ดจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ทีมของ t-reg เราเนี่ยก็เข้ามาจัดอบรม PDPA ประจำปีให้กับบริษัท Tipco กันค่ะ
จากเวชระเบียนผู้ป่วยครับ อันนี้เอกสารใบเดียว ปรับไปเลย 1.2 ล้านบาทครับ
จริงๆแล้วการอบรม PDPA เนี่ยเราจะมีเป็นนโยบายอยู่แล้วนะครับทุกปี ตั้งแต่เราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2565 เนี่ยก็คือเราเริ่ม implement มาเราเลือก t-reg มาใช้งาน โดย policy ของบริษัทเลยเนี่ยต้องมีการอัปเดต แล้วก็รีวิวให้กับทางพนักงานรับรู้ว่ากฎหมาย PDPA ที่มันเปลี่ยนไปในแต่ละปี มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง หรือมีข้อปฏิบัติอะไรบ้างที่เราจะต้องแก้ไขหรือปฏิบัติตามนะครับ 2-3 ปีที่แล้วเราก็พยายามหาตัวซอฟต์แวร์ที่จะมาบันทึกกิจกรรมต่างๆ ทาง Tipco คุยกันแล้วในทางทีมผู้บริหารเนี่ยเราอยากได้ระบบที่มาใช้งาน ถามว่าในตลาดตอนนั้นก็มี Product หลายตัวเหมือนกัน โดยส่วนใหญ่จะเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น global ซะเยอะ แต่ของ t-reg เนี่ยเป็นพัฒนาโดยคนไทย ซึ่งมันจะง่ายในการปรับเปลี่ยน ง่ายต่อการ customize แล้วก็ requirement เราก็จะได้รับการตอบสนองที่ดีกว่า แล้วก็รวดเร็วกว่าระบบที่มาจากทาง global แล้วก็ความเหมาะสมในการใช้งาน แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของการ service การ support ซึ่ง Ragnar เองก็ให้การ support กับเราที่ดีเสมอมาครับ ก็เป็นเหตุผลที่เราเลือกใช้ Ragnar ผมพูดอย่างนี้ก่อน Tipco ตอนนี้ Product ที่เราขายอยู่ณปัจจุบันเนี่ย Product หลักของเราก็จะเป็น consumer product เช่นเป็นพวกน้ำแร่น้ำผลไม้เท่าหลักเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับอีก Product หนึ่งก็จะเป็นลักษณะของเป็นโรงงานสารสกัด พวกสมุนไพรต่างๆ มาสกัดแล้วก็ส่ง ไม่ว่าจะเป็นกระชายดำฟ้าทะลายโจรอะไรที่เราก็มีทำขายอยู่เหมือนกันดังนั้นถามว่าลูกค้าเราอาจจะไม่ถึงกับเป็น end customer แต่เรื่องของนโยบายของ PDPA ที่เกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเรามั่นใจเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลไม่รั่วไหลแน่นอน อย่างน้อยเนี่ยเรามีทั้ง log จาก Ragnar ที่เก็บนะครับว่ามันรั่วไหลไปเราสามารถ track ดูได้อยู่แล้ว 2 เรามีการ control ของข้อมูลในองค์กรเราเนี่ยมีการจัดเก็บยังไง มีระยะเวลาจัดเก็บยังไง เปิดเผยยังไงนะครับมีระยะเวลาการลบยังไงเนี่ยเราจะมีการ control อยู่แล้ว โดยใช้ระบบของ Ragnar มา control ตรงนี้ณปัจจุบันฉะนั้นก็คือด้วยระบบที่เราใช้อยู่ อยากให้ลูกค้าทุกท่านที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าข้อมูลเหล่านี้จะไม่รั่วไหลแน่นอน ครับ
และสำหรับองค์กรไหนนะคะที่สนใจทั้งในตัวของ t-reg PDPA Platform นะคะรวมไปถึงทีมบริการจากทางทีมที่ปรึกษาทางกฎหมายค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ